ขอบคุณแม่ทิพย์ ขอบคุณแม่นาฏนะครับ แล้วก็ขอบคุณช่อดอกไม้จากแม่แอ๋วด้วยนะครับ รู้บ้างไหมมีใครมอง มองแต่น้องนั้นทุกวัน พูดจากใจที่รำพา ใจฉันคะนึงเฮ้ยจะวิ่งไปไหนเนี่ยเคียงข้างพาลงที่เคเลย รักกันรักจนปักจิต คิดโฟคิดถึงบางอ่อนคลั่งไคล้จนใจฉันอาวรณ์นอนฉันนอนคิดถึงเธอและเมื่อเพ้อพรำรำหา วันใดถ้าพี่ไม่เห็น เนื้อเห็นพี่แทบเป็นบ้า
อีกสองผลงานเพลงนะครับพบกันในการแสดงลิเกนะครับ
คืนคำก็เฝ้าคลั่งไคล้ หมดใจ พอเพลงควันตา ใจรบเราเฝ้าหา อยาก มาหาเธอ รู้บ้างไหมใจจริง ยิ่งอย่าให้ใจคอยเธอ รักที่แท้พี่ให้เธอ เพื่อเธอและเธออย่ามองอย่างงอนนะแม่ ทำงาน
เอาใครยังไม่ได้ต่อแบงค์ต่อก่อนเนาะต่อได้ครับ ต่อตรงนี้นะ แต่ก่อนจะไปใกล้จะกลับ เดี๋ยวเกลิเกจะเปิดฉากทำการแสดง เอาเพิ่งมาใหม่ๆต่อแบงค์สักใบที่มีเพียง
รู้บ้างไหมมีใครมอ
ไปต่อสักใบนะ
งแต่น้องนั้นทุกวัน
มาสิ
พูดจากใจที่รำพา
มันคุ้มเลยเนาะ
ใจฉันคะนึงถึงนางอยากได้เคียงข้างนางนอน รักกันรักจนปักจิต คิดโฟคิดถึงบางอ่อนคลั่งไคล้จนใจฉันอาวรณ์นอนฉันนอนคิดถึงเธอและเมื่อเพ้อพรำรำหา วันใดถ้าพี่ไม่เห็น เนื้อเห็นพี่แทบเป็นบ้า คืนคำก็เฝ้าข้างไกล หมดใจ พอเพลงวันตา ใจรบเราเฝ้าหา อยากมาหาเธอ รู้บ้างไหมใกล้ใจจริง ยิ่งอย่าให้ใจคอยเธอ รักที่แท้ที่ให้เธอ เมื่อเธอและเธออย่ามองอย่างงอนะแม่
ก็ได้
ค งาม อย่างที่สีเสื้อเลย น่ารักอ่ะคนนี้ หน้าคุ้นๆน่ะ
ให้สักคน100 บาท
อยู่สามท่าป่ะครับ
พ่อรวย
หน้าเหมือนตุ๊กกี้เลย
ครับก็รวยไปได้ 100 บาท
ขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยนะครับ
นะ100 บาทไปเลยเนาะ
อ่ะพอแล้วครับใช่
ก่อนจะไปอยากจะกลับนะ
ขอบคุณด้วยนะครับ ขอเวลาแป๊บนึง ใช่ใช่ไหมครับ ใช่อ่ะเจอตัวจริงอ่ะอยากเจอมานานแล้วน่ารักอ่ะ
คอยนวล ที่สวนลำไย
ถ่ายรูปคู่กันหน่อยได้ไหม เมื่อกี้พี่บอกว่าร้องเพลงจบเดี๋ยวมาถ่ายรูปหน่อยเชิญครับครับต้อมนิรันดร์มาถ่ายได้เลยครับ
คนละใบ
มาถ่ายได้เลยนะฮะ
เอ้า
มาถ่ายข้างหน้าได้เลยนะครับหน้าเวทีนะเดี๋ยวจะเข้าแล้วนะ
100 บาท โตโกคาหน้าปลาเดือนปีให้เป็นเศรษฐี
เอามาถ่ายสิเมื่อกี้เต้นอยู่อ่ะเดี๋ยวถ่ายคู่กันหน่อยครับถ่ายคู่กันนะฮะ
100 ล้านเนาะ
ถ่ายคู่เอาเป็นภาพนิ่งนะเมื่อกี้เต้นอยู่ไม่ถนัดนะเอาภาพนิ่งนะเดี๋ยวนับ1 2 3แล้วถ่ายภาพนิ่งนะภาพนิ่งนะครับ1 2 3
ตะกี้จะไปดูน้องญี่ปุ่นเพชรอุทัยร้องซะหน่อยเลย
ยังไม่นิ่งดีภาพนิ่งครับน้องภาพนิ่งนะภาพนิ่ง1 2 3โอเคได้หน้าน้องได้มากเลยผมชอบคนนี้พี่ลบเอาใส่ถุงกลับบ้านให้ผมหน่อยดิ
ไปทำบุญ 100 บาท
ไป
หน้าน้องเหมือนมากครับเหมือนเลยอ่ะใช่เลยอ่ะใช่ใช่ไหมครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อตุกติกค่ะ
ตุ๊กติ๊ก
นะครับก่อนจะไปเอาต่อแบงค์ให้หน่อย
น้องสาวตุ๊กกี้ ใช่แล้วเป็นญาติกันใช่ไหมครับ
ต่อแบงค์ให้หน่อยจ้า
ค่ะตระกูลเดียวกัน
โอ้โหผมเชื่อครับเพราะว่าหน้าน้องนี่เหมือนใครไปนั่งขัดสมาธิอยู่เลย เอ้ยน่ารักอะเขินเลยมีเขี้ยวด้วยฮะเขี้ยวจริงหรือเขี้ยวปลอมครับ
เที่ยวจริง
กินอาหารเม็ดหรืออาหารคนครับ
อาหารเม็ด
อาหารเม็ด น่ารักครับ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณที่เราสนุกกันวันนี้ได้มาได้เกียรติมารับเชิญโดยรองเจ้าอาวาสเป็นผู้ไปติดต่อและพี่ลบก็ติดต่อตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวพบกับผมแล้วก็ขาดใช่ไม่ได้นางเอก คู่ใจของผมเลยนะครับ
ตรงนี้
วันนี้เข้ามาในเป็นคู่แข่งของหญิงลีครับพบกับน้องกวางขาวเสียงปรบมือให้กับน้องกวางกับผลงานเพลงที่ชื่อว่า อะไรวะเพลงอะไรนะเพลงเนี้ย
ขอใจเธอแลกเบอร์โทรครับ
เหรอ เอามาฟังขอใจเธอแลกเบอร์โทรครับฟังเลยฮะ
จากนางเอกกวาง